ปิ้ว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 
รอสักครู่ ผมซื้อปุ๋ย
ที่ฝั่งของเมืองด้านล่าง มันที่หาทางในการตัดมันได้แล้ว มนุษย์ได้ประดิษฐ์สิ่งบางอย่างซึ่งวิชาของมัน ได้เป็นขนมปัง ที่ อร่อยสุดๆ มันจะมากินแล้ว ขอเลย คุณจับตัวเริ่มมาได้ แล้วเอาไปบอกในกล่องแล้ว รู้ว่ามันมาจากไหน คนก็บอกว่ามันมาจากนอกโลก พวกเขาจึงได้ หาวิธีการ ฆ่ามันให้แล้วก็เจอ สารพิษบางอย่างที่ทำให้มันตายได้ในที่สุด ผู้ที่ทดลองใช้นั่นก็คือ เจ้า ตัวที่อยู่ด้านหน้าคุณนั่นเอง มันได้กำจัดทุกตัวไปหลังจากนั้นก็ไม่มีตัวไหนสามารถ อีกเลย ยกเว้นนางพญาของมันที่ตัวใหญ่มากๆ แต่ได้เกิดบางอย่างทำให้มันตาย นั่นก็คือ เป็นโรคหัวใจที่ทำให้มันตาย จนในที่สุดมันก็ตายหนักแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดโผล่มาอีกเลย โลกของเรา ไม่มีอะไรเหลืออีกสิ้น เหลือแต่คำว่าชัยชนะ อย่างเดียว